รู้ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมดทุกคำ
ดอกโศก เมื่อคืนคุณนายโทรไป ทำไมไม่รับสาย
คุณนายคะ อู้เข้ามาฝึกงานวันไหนบ้างคะ
คุณนายบอกดอกโศกไปแล้วนี่จ๊ะ
บอกแล้วบอกอีกไม่ได้เหรอคะ
ได้สิได้บอกได้อยู่แล้วแหม อุจะมาฝึกงานทุกวันตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายโมง แล้วเขาจะไปเรียนพิเศษต่อจ้ะ
แต่ เมื่อวานเจอเขาจนจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ
คุณนายก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่คุณนายเห็นว่าเขาออกไปแล้วตั้งแต่เที่ยงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ากลับมาทำไม ดอกโศกจ๋า นี่เป็นอะไรเนี่ย
เท่านี้ก่อนนะคะ
อ้าวดอกโศก
แองเจล่า ย่าจะกลับหัวหินแล้วนะ
ค่ะ
ย่าจะพาแองเจล่าไปด้วย
อูกลัวสอบไม่ติดค่ะ ไม่มีกำลังใจเลย
มีสิอุ ทั้งจากคุณพ่อคุณแม่จากญาติพี่น้อง
ไม่มีซะดีกว่า
และจะ อุมีเรื่องอะไรไหนเล่าให้อาฟังหน่อยสิ
คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันอีกแล้ว คุณพ่อกลับมาวันแรก คุณแม่ก็สั่งสั่งสั่ง เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
โอ้ อาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อูเป็นเด็ก ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ
ถ้างั้นอานายก็ไปบอกผู้ใหญ่คนนั้นสิคะ ว่าอย่ามายุ่งกับพ่อของอู
ใครเหรอ
คนไม่ดี อุเกลียด เกลียดที่สุด
ใครล่ะอุ
อันไหนก็รู้ อย่าให้อุพูด อุเกลียดเขา ชื่ออุยังไม่อยากจะพูดเลย ทำไมอะคะอันไหน แต่ก่อนเขาก็เป็นแฟนอันไหนไม่ใช่หรอคะ แล้วทำไมเขาไม่ดีมายุ่งกับพ่ออุทำไม อันไหนรู้ไหม ว่าแต่ก่อนคุณพ่ออูอะไม่เคยทำคุณแม่เสียใจเลย คุณพ่ออูดีที่สุด ไม่เคยเจ้าชู้ ผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณพ่ออูเสียคน อูเกลียดเขาอูเกลียดเขาที่สุด
นี่ฟังผมก่อนสิปิยากมล
ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ถ้าอยากเป็นเพื่อนกันก็จากกันไปดีๆ
ผมรักคุณนะรักมากด้วย
นี่ คนเป็นลูกผู้ชายมีศักดิ์ศรีบ้างไหมมานั่งอ้อนวอนผู้หญิงแบบนี้ไม่เห็นใจเมียบ้างเหรอว่าเมียเขาจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่าเมียจะไม่น่าเห็นใจก็ตาม
ก็ ผมบอกแล้วไงว่าผมจะหย่า
หย่าไม่ได้นะ ถ้าคุณหย่า คุณจะเสียทั้งเขาเสียทั้งฉัน
ปิยากมล ผมรักคุณนะ รักคุณ
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะไป ไปได้แล้วนี่จะบ้าหรือไงทำแบบนี้ทำไมอ่ะฉันบอกให้ไปไป ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอตัวก่อนนะครับ
ฉันบอกให้ไปไง ฉันบอกให้ไปพูดไม่รู้เรื่องหรือไงฉันบอกให้ไปฉันบอกให้ไปเบื่อเว้ย
ผมเองปริยากมล
อัศนัย มีธุระอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็กลับไปได้แล้วฉันอยากอยู่คนเดียว
ผมอยากบอกแค่คำเดียว ว่าให้คุณหยุดติดต่อคุณตระกูลได้ไหม
ได้ ได้ ฉันบอกว่าได้ไง แต่คนที่คุณควรบอกอ่ะ ควรจะเป็นเขา เขาไม่ใช่ฉัน ผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายคนนั้น
เกิดอะไรขึ้นอีกอะ
เขามาบอกฉันว่าไงรู้ไหม ว่าเขาจะหย่ากับเมียของเขาทุเรศไหม
ก็คุณไปทำอะไรเอาไว้ล่ะ
ฉัน ฉันไม่ทำกับเขา ไม่อย่างที่ฉันทำกับคุณหรอก แต่เขามันบ้าไปเอง
เป็นว่าจบแน่แล้วนะ
แล้วคุณมายุ่งเกี่ยวอะไรด้วยอัศนัย
ผมเป็นห่วงลูกสาวเขา
เป็นห่วงทำไมเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะน่าเกลียดจะตายชอบดูถูกคนเป็นที่หนึ่งเลย
คุณยังไม่เคยเจอเขาเลยคุณจะรู้ได้ยังไง
ฉันเคยเจอเขาแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าฉันกับตระกูล เราจบกันแล้ว
งั้นก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณแทนครอบครัวเขาด้วย
อัศนัย
หืม
ฉันมีอะไรจะบอก
ว่าไง คุณมีเรื่องอะไรหรอปริยากมล
คือฉัน
หืม ว่าไงอะ ปริยากมล นี่คุณเป็นอะไร
ฉันไม่มีอะไรละ
นี่ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าบอกผมได้นะ
ก็ ฉันบอกว่าฉันไม่มีอะไรแล้วไงฉันอยากอยู่คนเดียว
คุณไม่สบายหรือเปล่า
ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันไม่มีอะไรฉันไม่มีอะไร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 
นี่ปริยากมล ใจเย็นก่อนนะ แล้วบอกผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีอะไรช่วยได้ผมจะช่วยนะ
ฉันไม่มีอะไรแล้ว
นี่ เราเป็นเพื่อนกันมานานนะ
เพื่อน เพื่อนเหรอ
ก็เพื่อน เพื่อนที่เคยรักกันเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องคุณตระกูลใช่ไหม ผมรู้นะว่าเรื่องนั้นน่ะ คุณไม่ได้ซีเรียสกับมันหรอก ผมไม่รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นถึงขั้นไหนกันแล้ว แต่ผมรู้ว่าคุณถ้าคุณอยากหยุด คุณหยุดได้เสมอแหละ และผมแนะนำให้คุณต้องหยุดด้วย เพราะคุณเพ็ญพักเขาน่ากลัวมากนะ ผมไม่อยากให้คุณต้องไปมีเรื่องกับเขา เพราะถ้าเกิดมีเรื่องกัน ผมก็ไม่รู้นะว่า คุณอาจจะ อาจจะเจ็บตัวหรืออาจจะ น่านะปิยากมลหยุดเถอะ
นี่คุณเป็นอะไรของคุณกันแน่ ตอนแรก คุณบอกว่าคุณห่วงลูกเขา ตอนนี้คุณบอกว่าคุณห่วงฉันมันอะไร
ผมห่วงทั้งสองคนนั่นแหละทั้งสองอย่างเชื่อผม
เที่ยวไปห่วงลูกสาวคนอื่นเขา แล้วคนที่เป็นแม่ เขาเคยห่วงลูกสาวเขามั่งไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเป็นการผลักไสแล้วก็ไล่พ่อเขาเขาเคยห่วงลูกสาวเขาบ้างไหม
มันก็ใช่ ผู้ก็บ่นอยู่ว่าคุณเพ็ญพักเนี่ยชอบข่มพ่อ แต่คุณเพ็ญพักนิสัยเขาเป็นแบบนี้เป็นมาตั้งนานแล้ว ไอ้ห่วงลูกเขาก็ห่วงอยู่หรอกนะ นี่เดี๋ยวก่อน เท่าที่ผมดูเนี่ย คุณเพ็ญพักเขาก็รักลูกและรักมากด้วย เพราะลูกเป็นลูกสาวคนเดียว แต่มันทำยังไงได้อะนิสัยเขาเป็นแบบนั้นเป็นมาตั้งนานแล้วมันแก้ยาก ผมไม่รู้นะว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาจะคิดได้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันกระทบกระเทือนกับลูกเขาแค่ไหน ซึ่งเรื่องนี้ มันกระทบกับลูกสาวเขามาก ลูกสาวเขาน่าสงสารนะ นี่ ปริยากมล